และตอนนี้นะครับกำลังจะมีอัปเดตที่ 65 เข้ามานะฮะ ต้องมีตัวละครเข้ามาใหม่แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องมาตุนเงินกัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนฟาร์ม ฟาร์มยังไงให้เร็วที่สุด และใช้เวลาน้อยที่สุด ใครอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีชาว Toilet Tower Defense สวัสดีน้องๆหัวเกรียนกันทุกคนนะฮะ หลังจากที่เราลงคลิป episode ที่ 65 อัปเดตมานะครับ ตอนนี้เขากำลังอัปเดตเกมแล้วนะครับทุกคนครับ อีกแค่ 2 ชั่วโมงครึ่ง เกมก็จะอัปเดตเป็นที่ EP 65 แล้วนะครับทุกคนครับ โอ้โห บอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะฮะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าใครเนี่ยที่อยากได้คูณ 2 นะครับ คูณ 2 ตรงนี้คูณ2 lucky คูณ2 boost coin ตรงเนี้ยนะครับ ให้อยู่ในเกมนะครับ
Okay.
ตอนที่เขารี 1 นาทีนะ ก็คือตอนเขารีเกมเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งออกนะครับ อยู่ในเกมก่อนนะฮะ คุณก็จะได้รับของ 2 อย่างนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ โอเค แน่นอนนะครับว่าถ้า episode ที่ 65 มาเนี่ย คือบอกเลยว่าของมีแน่ๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเราต้องใช้เงินใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะอัปเดต 65 นะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนฟาร์มนะครับ ฟาร์มยังไงให้เร็ว ฟาร์มยังไงให้ใช้เวลาน้อยนะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดู unit ก่อนนะครับที่ผมจะเอาไปฟาร์มเนาะ หลักๆที่ผมจะเอาไปเลยนะครับหนึ่งเลยคือตัววางนะครับ ตัววางนะครับช่วงต้นเกมเนาะคือ Dark Speaker Man ก็คือง่ายๆเลยครับต้นเกมเนี่ยเขาค่อนข้างเคลียร์มอนเร็ว ไม่ใช่สิ เคลียร์ toilet โอ้โห ผมติดจากเกมอื่นนะฮะ เคลียร์มอนอะไรกัน ตัวนี้ครับ เป็นตัว Laser Cameraman ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวช่วงจากกลางเกมเนาะ เป็นตัวทำ damage เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปคือตัว Upgrade Titan Cameraman นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ god มากๆเนาะ ใครที่อยากรู้นะครับว่า Upgrade Titan Cameraman เนี่ยโหดแค่ไหนก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ ผมเคยลงไปแล้ว ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สำคัญเลยนะครับ ตัวที่สำคัญเลยก็คือตัวเงินของเรานะฮะ เราต้องมีนะตัวเงินนะ โอเคประมาณนี้นะครับ เลือกเป็นระดับ hard แล้วก็ผมก็จะทำการวางตัวเงินก่อนนะครับทุกคน อ่ะ ผมจะวางตัวเงินตรงนี้ ผมจะวางให้ครบ 4 ตัวก่อนนะครับแล้วผมกด auto skip ไปเลยนะครับปึ๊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 บกด auto ไปเลยนะครับ ตัวที่หลุดไปไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าฐานเราเนี่ยค่อนข้างเลือดเยอะอยู่เนาะทุกคน อ่ะผมอัพเลย โอ้โห ผมลืมอัพนะฮะทุกคน ผมก็จะอัพ Dark Speaker Man เนี่ยให้เต็มไปเลยเนาะทุกคน อ่ะอัพไปเลย อัพให้เต็มไปเลยปึ๊บโอ้หลุดไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ หลุดไปตัวเดียวเองนะครับ ตัวที่หลุดไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันไม่ได้มีผลกับป้อมเราเยอะขนาดนั้นเนาะ อ่ะค่อนข้างโหดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมขาดอีกแค่ 50 บาท ผมจะอัพเขาเวลตันได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าตันหรือยัง น่าจะตันแล้วแหละ ช่วงต้นเกมอ่ะผมบอกแล้วว่าเขาค่อนข้างโหดมากนะครับ อ่ะตอนนี้ผมอัพเขาตันแล้วเนาะ นี่เห็นไหมครับทุกคน อัพตันเรียบร้อย อ่ะอัพไปเลย อัพไปเลย อัพไปเลยนะครับ ฟืบ อ่ะโอเค ต่อไปผมก็จะวางตัวเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ผมจะวางไว้ช่วงประมาณตรงนี้เนาะ อ่ะช่วงประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ ดูรัศมีครับ ล้อเขาจะออกมานิดหน่อยนะครับ ฟึบ อ่ะ อัพเลเซอร์เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ เลเซอร์เขาค่อนข้างตีไกลมากนะครับ เหตุผลที่ผมเอามาก็เพราะอย่างนี้แหละ เขาตีไกลอ่ะทุกคน ผมชอบตรงนี้เลยนะ อ่ะ ไป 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 เคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับ ต่อไปเขาจะตีเป็นเลเซอร์นะครับ ฟึบ นี่ตีเป็นเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ perfect มากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพเลเซอร์ให้เต็มก่อนนะครับทุกคนเนาะ ตอนนี้บอส Toilet ออกมาแล้วนะครับ บอส Toilet ออกมาแล้วฟืบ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 จริงผมต้องบอกอย่างนี้เนาะ จริงๆมันมีหลายเทคนิคมากเนาะวิธีการฟาร์มอย่างเงี้ยมีเยอะมากนะฮะแต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะหยิบตัวละครประมาณนี้นะครับมาลองฟาร์มให้ทุกคนดูเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วมากนะฮะเร็วและชัวร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะอัพตัวเงินให้เต็มเลยนะครับผมอัพแล้วนะครับทุกคนครับผมก็จะทำการวางตัวเลเซอร์อีกตัวหนึ่งเพิ่มมาเนาะนี่เราพยายามวางช่วงนี้นะครับเห็นไหมให้ล้อเขาออกมาประมาณนี้แหละนะครับ เราก็รออัปเกรดไปเลยอัพไปเลย auto skip เราสามารถเปิดได้เลยนะครับคลิปนี้ผมจะไม่ปิด auto skip เลยผมจะเปิดตลอดนะครับรอดูกันนะครับพอผมอัพเต็มทุกอย่างแล้วนะครับตรงนี้เนาะเลเซอร์เต็มแล้วเลเซอร์ตัวที่2เต็มแล้วแล้วก็ Dark Speaker Man เต็มแล้วนะครับส่วนตัวเงินเนี่ยอัพเป็นเวล3ทุกตัวเนาะผมก็จะวางอัปเกรดไททันนะครับผมวางตรงนี้เลยนะครับอัปเกรดไททันเนาะผมจะวางตรงนี้เลยนะเหตุผลที่ผมวางตรงนี้คืออย่างที่บอกว่าผมอ่ะจะพยายามเคลียร์ตัว Toilet ให้เร็วที่สุดเนาะแล้วก็ต้องบอกกันว่าการโจมตีพิเศษของตัวอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ยเขาจะมีการโจมตีพิเศษเนาะคือโจมตีหมู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอาวางไว้ตรงนี้คือจะคุ้มสุดคือเขาจะโดน skill ตีหมู่เลยนะฮะตรงนี้นะครับ skill ตีหมู่เนี่ยมันทำให้เขา slow ด้วยนะทุกคนเนี่ยคือข้อดีของเขานะคือการตี slow ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคือถ้าเราอัปเกรดเขาไปถึงเวล5เนี่ยคือเกมจะแบบ easy มากนะครับคือแบบเกมเนี่ยคือเราแบบ chill เลยเนาะง่ายๆเลยคือเขาเป็นตัวแบบพระเอกเลยนะครับคือถ้าเราสามารถอัพเขาเนี่ยให้เขาตีหมู่ได้คือเกมนั้นคือจบนะครับคือแบบชนะชัวร์ๆอ่ะรอก่อนนะครับชนะอยู่แล้วนะครับหลุดไม่เป็นไรนะฮะเนี่ยเห็นไหมหลุดเราก็ตีตรงนี้อยู่แล้วเพราะตัวค่อนข้างตีไกลนะนี่แหละเหตุผลที่ผมเอาเลเซอร์มานะครับคือค่อนข้างชัวร์นะชัวร์มากนะครับเนี่ยเซตเนี่ยคือมันดีตรงนี้แหละ คือมันชัวร์ไม่มีหลุดแน่นอนถ้าคุณทำตามผมนะ เห็นไหมครับทุกคน skill มาละเนี่ย คือ chill แล้วตอนเนี้ยตัวเงินคุณจะอัพต่อก็ได้ไม่อัพต่อก็ได้นะครับคือตอนนี้มัน chill ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัพตัวอัปเกรด Titan Cameraman ต่อเลยแล้วกันเนาะใช้เงินอีกแค่1,000นะครับให้ครบ10,000เนาะผมก็จะอัพมันเต็มแล้วเนี่ยทุกคนมัน chill ดูดิ เห็นไหม อ่ะอัพเต็มแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมเนี่ยช่วงวงเผาเขาก็จะอยู่ช่วงนี้เลย Toilet ออกมาปั๊บกระโดดเลยนะครับคุณอาจจะขยับมันมาสักนิดนึงนะครับช่วงเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ช่วงเส้นตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็อาจจะมีช่วงที่แบบว่า speed ความเร็วคลิปแล้วกันเนาะทุกคนเดี๋ยวมันอาจจะผมพูดเยอะไปเดี๋ยวน้องๆจะรำคาญนะฮะเดี๋ยวผมขอ เพิ่มความเร็วคลิปหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะรำคาญกันโอเค โอเค ตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่ wave 50 แล้วนะครับ ทุกคน wave สุดท้ายเนาะ ตอนนี้เวลาที่เราทำได้ก็คือ 15 นาที 28 วิอยู่นะครับ ตอนนี้ผมตีๆไปน่าจะไม่เกิน 16 นะครับทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ชิลผมบอกละ 15 นาทีทุกคนเนาะ 15 นาทีเราได้แล้ว 800 นะ คือผมมีคูณ 2 อ่ะ ผมจะได้ 800 นะครับ เพราะว่า map ระดับ hard เนี่ยจะได้ 400 ใช่ไหม แต่ถ้าคุณมีคูณ 2 เนี่ย คุณก็จะได้เพิ่มมา 800 เนาะ นะครับทุกคนก็คือมันคูณ 2 เงินนั่นแหละนะครับ เนี่ยทุกคนผมชนะแล้วนะครับ 16 นาที 19 วินะครับ บอกเลยว่าผมมีคูณ 2 ด้วย คือมันชิลมากนะฮะ คือ 15 นาทีก็คือ 800 คือถ้าผมฟาร์มชั่วโมงเนี่ย ผมก็ได้ 3,260 เลย อู้เยอะมากนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพยายามหาตัวเอา Legend ไปลงบ้าง เอาระดับ Epic ไปลงบ้าง เอา Common ไปลงบ้างเนาะ ไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาหาหลาย ๆ เซตเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะหาแบบว่าพวกเซตอื่น ๆ นะครับ มาลงด้วยนะครับ เอาระดับ Epic ระดับ Legend ระดับ Mythic นะครับ เอาไปลองลงดูนะฮะ เผื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนได้นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้ากับ episode ที่ 65 นะครับ